คือตอนนี้นะครับ เท่าที่คุยกับท่านผู้กำกับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทางชุดสอบสวนเนี่ยเขาก็ทำงานกันรวดเร็วนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็ได้รู้สึกว่ามีออกหมายจับเพิ่มอีกแล้วด้วย
อืม
นะครับ น่าจะใกล้ได้ตัวครบหมดทุกคนแล้วแหละ
ค่ะ
นะครับ ก็ในส่วนของรูปคดีเนี่ย ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าดูแล้วก็คือน่าจะจะจับได้ทั้งหมดนะครับ
แต่อาจจะมีกระบวนการใหญ่และในอนาคตทางผู้เสียหายจะใช้ชีวิตยังไงต่อ อันนี้เราได้มองไปถึงวันนั้นด้วยไหมคะ
ก็กลัวครับทางผู้เสียหายเนี่ยเอ่อวันวันก่อนเขาก็คุยกับผมนะครับ ก่อนว่าเนี่ย เอ่อตอนเนี้ยนะครับสื่อให้ความสนใจกันนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งนะเอ่อไม่มีใครสนใจครอบครัวเขาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องไปต่อสู้อะไรยังไงเขาก็กลัวเรื่องความปลอดภัยตรงนี้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุให้ตัวเขาเนี่ยว่าเขา เขาขอหลบไปคิดดูก่อนแล้วกันว่าอะไรยังไง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ให้การไปแล้วนะ
อืม
ให้การไปแล้วเพียงแต่ว่าเดี๋ยวตำรวจเขาต้องเอาให้มันเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนึงอะแหละครับ
อืม
นะว่าเอาให้มันชัดเจนได้ชี้รูปชี้อะไรไปเพราะเขาแล้วยังไม่ได้ชี้
อืม
นะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องมาให้น้องเขามาดูแหละว่าเป็นใครหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ
ตอนที่น้องโทรไปเนี่ย อ่า น้องทราบไหมคะว่าสารวัตรคมเนี่ยเขาเข้ามามอบตัวแล้ว
น่าจะทราบแล้วครับ เพราะว่าเขาติดตามจากข่าว
อืม
นะครับ
เขามีการยืนยันไหมคะตอนนั้น
คือคือวันวันนี้ผมยังไม่ได้คุยกับน้อง
ค่ะ
ตอนที่น้องโทรมาเนี่ย แล้วผมไม่ได้รับสายผมติดธุระอยู่ แล้วก็ผมโทรกลับไปก็ไม่ได้รับสายผม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผมก็ถามแม่เขาว่าติดต่อได้หรือยังนะครับ แม่เขาก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ เดี๋ยวคิดว่าเขาคงจะดูข่าวแล้วแหละ
อืมนอกเหนือจากการทำงานที่รวดเร็ว
นะครับ
พี่ตั้มเองมั่นใจในมือตำรวจสนบางนามากน้อยแค่ไหน
มั่นใจครับค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ทางรองผบตรเนี่ยมาดูแลด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมได้มีการโพสต์ไปนะครับ
ค่ะ
แค่สองวันเท่านั้นเองนะครับ รู้ตัวคนร้ายหมดแล้ว
อืม
นะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมตำรวจว่าเป็นการทำงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
อืม
พี่ตั้มคิดว่าสารวัตรคมเนี่ยน่าจะเป็นตัวบงการใหญ่เลยหรือเปล่าฮะในการกระบวนการเนี่ยครับ
คือถ้าเกิดว่าเขาได้มากระทำความผิดเรื่องนี้จริงนะครับ คิดว่าคงจะไม่ใช่ตัวการใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นมือไม้เฉยๆนะครับ
อืม
คนเป็นตัวการใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นตัวคนที่มีตังค์นะครับ เจ้าของเว็บมากกว่า
ถ้าเราเราถ้าวิเคราะห์ตามโครงสร้างเนี่ยเขามีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของเว็บด้วยไหมพี่
ต้องมีอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาคงจะไม่มาทำแบบนี้นะครับ
อืม อืม เห็นบอกว่า มีกระแสข่าวว่าทนายตั้มรู้จักกับสารวัตรคม
อ๋อไอ้ตรงนี้ตลกมากเลย
อ่า
นะครับ ที่บอกว่ารู้จักกับกับสารวัตรคมนะ เพราะว่าเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่จะมีคนโทรมาถามผมเรื่องนี้นะครับ ผมก็ดูดูคลิปที่เขาเนี่ยจากที่ตรงหน้าสอนอดูตั้งกี่รอบผมก็ไม่ได้เอะใจว่ารู้จักอะไรเลยหรือเปล่านะครับ ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวเขาอาจจะรู้จักผม
อืม
นะครับ
อืม ทราบมาก่อนไหมว่าเขาก็มีพฤติกรรมแบบเนี้ยเรื่องของการข่มขู่รีดเงินอะไรเงี้ยที่บางบัวทองก็เคยทำอยู่
เอ่อเมื่อกี้ตำรวจบอกนะครับเพิ่งเพิ่งจะทราบจากตอนพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาพูดคุยนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าเคยเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนนะครับ
อืม อืม ประเด็นนี้พี่ตั้มได้ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมว่าเอ๊ะทำไมคดีนั้นน่ะมันก็ค่อนข้างร้ายแรงทำไมเขาถึงหลุดรอดจากการอ่ะเข้ามาทำงานในราชการได้เหมือนเดิม
อันนี้ไม่ไม่ได้ถามครับไม่ได้คุยตรงตรงนี้เมื่อกี้ก็คือโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการให้การในคดีนี้นะครับส่วนเรื่องของตัวสารวัตรกรมเขาเคยทำอะไรมาเราก็รู้คร่าวๆว่าเขาเคยถูกดำเนินคดีอะไรมาส่วนผลเป็นยังไงผมก็ไม่ได้ไม่ได้ถามนะครับเพราะไม่ได้สนใจเรื่องนี้
อืมอืม อืม อืม อืม
ก็คือไปฟ้องร้องกันได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเกิดไปจ่ายเงินไปแล้วคุณก็เรียกร้องคืนไม่ได้แล้ว นะครับเพราะว่าก็ถือว่าไปจ่ายเงินในสิ่งที่ไม่ควรจะจ่ายอ่ะพอจ่ายไปแล้วเขาก็รับมาใช้ได้เลยไม่จำเป็นต้องคืนนะครับ
ตอนที่เขาไปปรึกษาเนี่ยเขามีความกังวลว่าตัวเองอาจจะต้องถูกดำเนินคดีในเรื่องของการพนันด้วยนะครับ
อ๋ออธิบายเขาฟังแล้วครับว่าของเขาเนี่ยเรื่องการพนันก็ถ้าเกิดตำรวจจะดำเนินคดีก็โทษปรับ นะครับไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดติดคุกติดตารางหรอกนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้ามือรายใหญ่อะไร
จำเป็นไหมว่าต้องมีหลักฐานปรากฏชัดเพราะว่าเว็บพนันตอนนี้ก็ถูกปิดไปแล้วด้วย
อืมอืมก็ก็ทราบข่าวว่าเจ้าที่ปิดเว็บพนันไปแล้วนะครับแล้วก็
อืม อืม
ในส่วนของบัญชีของน้องก็รู้สึกว่าเจ้าที่ตำรวจจะปลดให้แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
กังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับเจ้าที่เขาก็พร้อมนะครับว่าถ้าเกิดจะให้จัดเจ้าที่ไปดูแลเรื่องความปลอดภัยอะไรให้นะครับมันก็ต้องอยู่ที่ทางฝ่ายทางน้องสองคนเนี่ยแหละว่าเขาโอเคหรือเปล่าเขาไว้ใจหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะว่าอย่าลืมว่าผู้ต้องหาบางส่วนเนี่ยเป็นเป็นตำรวจนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วพูดถึงชาวบ้านธรรมดานะครับเขาก็มีความกังวลน่ะอาจจะกังวลมากกว่าผมกว่ากังวลมากกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าตัวผมก็ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้วเพราะคดีแบบนี้เราก็เจอมาบ่อยแล้วนะครับ ระหว่างที่ผมกำลัง ดูแม่ของนั่นนะครับสอบคำให้การอยู่นะครับเขาก็โทรมาว่าเขาไม่ได้หมายถึงผมนะแล้วก็
อืม อืมอืม
เขาไม่เคยพูดว่าเป็นทนายดังนะ
ค่ะ
อืม
เขาไม่เคยพูดจากปากเขานะก็รู้อยู่ว่ามีใครเสี่ยมผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครเสี่ยมนะครับแต่ว่าเขานั่นเขาบอกผมว่าไม่ไม่ใช่เขาไม่ได้เล็งเป้ามาที่ผมแน่
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่คำพูดมันหลุดออกมาจากปากตำรวจใช่ไหมครับกระแสข่าว
นะครับ กระแสข่าวมันก็คือมันเป็นวิธีการทำงานของตำรวจนะครับต้องการเบี่ยงเบนนะครับว่าเพราะว่าตอนนี้ไปแจ้งข้อหาแซนเนี่ยว่าเป็นประมาท
อืม อืม
อืม
นะครับเป็นการออกหมายจับก็คือตำรวจก็คือพุ่งเป้าไปในเรื่องของคดีประมาทแล้วแต่ว่าประชาชนในสังคมส่วนใหญ่นะครับเขาก็
อืม
ไม่คิดว่าเป็นประมาทแล้วก็คิดว่าทำไมตำรวจเนี่ยถึงไม่ดำเนินคดีในเรื่องของอื่นๆนะครับตำรวจก็ต้องหาวิธีอย่างเงี้ยครับหาเป้ามานะครับก็เอ้ยใครเป็นกุญซือนะ
อืม
อ่า
จริงๆแล้วก็มีอาจารย์เดชาคุยกับผมมาตั้งนานแล้วนะครับไอ้เรื่องของกุญซือเรื่องเรื่องของอะไรนะครับแล้วว่าใครต้องการที่จะ discredit หรือว่าจะอะไร
อืม อืม
นะครับยังบอกว่าไม่มีความลับไม่มีในโลก นะครับความลับไม่มีในโลก
หมายความว่ามันมีอยู่จริงใช่ไหมครับคุณครู
คือกุญซือมีก็มีทนายความอยู่จริงอยู่แล้วแต่ว่าทนายคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนสอนคนบนเรือหรือเปล่าเอางี้ ผมให้ข้อสังเกตง่ายๆดีกว่ามันมีพยานนะครับบอกว่าคืนนั้นเลยนะคะคืนนั้นเลยเอ่อหลังจากที่น้องแตงโมตกเรือเนี่ย
ค่ะ
กติกหรือใครนะครับหรือแซนน่าจะเป็นกติกได้โทรไปหาใครแล้วว่าเนี่ยแตงโมเนี่ยไปฉี่ท้ายเรือแสดงข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีอยู่แล้วว่า
อืม อืม อืม
ผมไม่รู้มันการปรุงแต่งตั้งแต่ตอนไหนหรืออะไรยังไงหรือเป็นเรื่องจริง
อืม
นะครับแล้วจะมาบอกว่ามาเกิดตอนอยู่กับผมได้ยังไงล่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
อืม
นะครับ แล้วการดำเนินคดีในเรื่องของ ให้การเท็จหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พวกผู้ต้องหาพวกนี้เขาต้องรับสารภาพก่อนนะว่าเอ้ยที่เขาพูดมาเนี่ยเขาโกหกไม่ใช่เรื่องจริง
อืมอืม
นะครับแล้วเขาก็ บอกว่าเนี่ยใครเป็นคนบงการนี่ทนายคนนี้เป็นคนสอนให้พูดเออถ้าอย่างนั้นอ่ะไปไปดำเนินคดีทนายได้เลย
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นการปล่อยข่าว